น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยม ช่างเพนียด นะครับเห็นว่าได้ไปหาไม้มาเพิ่มอีกว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยอยากจะ มาดูนะครับว่าเยอะจริงไหมนะครับเมื่อกี้ตามที่ท่านได้เห็นแล้วครับผม กำลังซอยนะครับซอย แม่เพนียดครับผมนี่ครับก็ น่าเห็นตอนนี้คือได้หก หกอันแล้วนะครับผมก็จะ ทำส่งให้กับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับที่สั่งมานะครับผมก่อนอื่นก็ ไปทักทายนะครับพ่อกองครับพ่อกองผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงครับสบายดีช่วงนี้
เออสบายดี
โอ้ งานเป็นไงครับงาน
งานก็มีพอได้ทำเออเรื่อยๆเออ
เรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับผม เห็นว่าไปเอาไม้มาท่อนใหญ่เลยไหมอยู่ใน
ท่อนใหญ่เลยเออเป็นต้นเลย
อยู่ตรงไหนไม้เป็นต้นเลย
เออนั่น
ไม้สักใช่ไหมครับผม
ไม้ไม้สัก
โอ้ นะครับผมมองเห็นแล้วล่ะนะครับต้น ไปเหมาเขามาเลย
เหมา เหมามาทั้งต้นเลย
<laughs> เหมามาทั้งต้นเลยอ่า เป็นไงออเดอร์ตอนนี้ออเดอร์ก็เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็มี เรื่อยๆมี
อืม นะครับ
สิบกว่าหลัง
อ่า ประมาณสิบกว่านะตอนนี้
ตอนนี้สิบกว่า
ก่อนหน้านั้นแหละครับผม
โอ้เยอะอยู่
เยอะอยู่ <laughs> อ่า
<laughs> เยอะอยู่
อ่า ก็ทำตามใจลูกค้าใช่ไหมครับผมลูกค้าสั่งยังไงก็
สั่ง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 มา
อ่าสั่งมาก็ได้หมด
เอาสั้นเอายาวเอา
ครับ
แบบไหนตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ครับแต่ว่าตอนนี้คือ มี ทั้งชานเดียวทั้งสองชาน
สองชานชานเดียว
แต่ว่าอันไหน ได้ทำเยอะกว่ากันระหว่างชานเดียวกับสองชาน
สองชาน
สองชานทำ ทำเยอะกว่า
ทำเยอะกว่า
อืม ครับนี่แหละครับก็คือ อ่า แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ
ครับ
ก็มีตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็มีแต่ ชานเดียวนะครับซออู้นะครับซออู้แล้วก็ชานเดียว
ชานเดียว ซออู้
นะครับไหนพ่อกองใช้ตัวไหนอยู่ตอนนี้ช่างใช้ตัวไหนอยู่ ใช้อันไหนอยู่
อันนี้
โอ
สอง้ตัวนี่แหละ นี่
โอ้ อันนี้ช่างใช้ตัวนี้อยู่
อืม
โอ้เบา นะครับเบามากเลย เอ้าทำไมตรงนี้มันเป็นยังไงนี่คอน ทำจากไม้อะไรนี่
เกลือเส้ตัน
โอ้ แม่เป็น
เป็นไม้สัก
แม่พระเนี่ยเป็นไม้สักแต่ว่า ตัดตรงนี้ออกเป็นเครือไส้ตันโอ้มีผสมประสาน นะครับหลายอย่างอยู่เหมือนกัน <laughs> นะครับอันนี้ก็ เบาครับผมเบาโอ้จริงๆแต่ก่อนหนักกว่านี้เนาะของเราเนาะเพราะว่าเราเราขึ้นนะครับเราปีนเรา
อืม
ครับนี่ประมาณนี้ที่เหลือนี่ก็คือสลับกันบ้างใช่ไหม
เออ
พ่อกอง
เอาออกไปเรื่อย บางวันก็ไปถ้าไปสองตัวก็ไปสองพะเนียด
อืม ครับ อ่าต่อไปเป็นออเดอร์อะไรครับออเดอร์สั่งอะไรเขาสั่งอะไรชานเดียวหรือ
สองสองชาน
สองชาน
สองหลัง
สองชานอีกสองหลัง
เออ
โอ้ ครับก็ ออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับอันนี้เห็นอะไรเนี่ยครับนี่ โอ้นี่หนักพ่อกองอันนี้ไม้อะไรครับนี่
ไม้ไม้แดง
ไม้แดง
เออไม้แดง
อืม
โซอู
ทำซออู้อันนี้สั่งเขาสั่งใช่ไหม
สั่ง
อืม ส่งที่ไหนครับอันนี้
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูอ๋อ ไปปีนใช่ไหมครับเป็นสายปีนใช่ไหมเนี่ยเอาไปโอ้สายปีน
สายปีนเออสายปีนคนหนุ่มด้วย
อ๋อครับครับครับนี่ กำลังจะขึ้นนะครับแม่พะเนียดเสร็จแล้วก็ ใกล้แล้วล่ะนะครับผมก็เหลืออีกนิดหน่อยเท่านั้นเองขึ้น กรงขึ้นอะไรเนาะประกองเนาะ อันนี้เมตรเท่าไหร่นี่ครับเมตรยี่สิบไหมของเราหรือ
ไม่ไม่เม็ด สิบ เม็ดสิบเซนนี่แหละ
เมตรสิบใช่ไหมครับอ
เม็ดืเก้าเม็ดสิบนี่
ม เมตรเก้าเมตรสิบนะครับประมาณนี้ ครับ อืม เนี่ยครับสวยครับผมแต่ว่า
นี่หนักหน่อยเออ
ถ้าใส่เศร้าก็หนักแน่นอน
หนักแน่นอน
ครับผมอ่ะใส่ปีนก็ไม่เป็นไรครับผมธรรมดา นะ ครับอันนี้ก็ กำลังนะครับ อ่าพาอีกแล้วนะครับผมไม้นะครับอันนี้เป็นไม้ปลีกเป็นไม้ด้านข้าง ครับก็มีแก่นบ้างไม่มีแก่นบ้างนะครับผมบางอันก็โดนนะครับนี่อย่างเช่นอันนี้ก็สวยอยู่ครับผม มีแก่นด้วย นะครับ ครับผมโอ้ นะครับนี่ ครับสวยๆครับอันนี้ บางอันก็ไม่มีนะครับสั่งเอาแล้วกันนะครับว่าแบบไหน ชอบแบบไหน
นี่ไม่ยุง
นะครับ
ให้ยุง
อ่าก็
สิบสาม
เหลืออีกหนึ่งท่อนนะครับเท่าไหร่ครับกี่
สิบสาม
สิบสามนะครับ
สิบสามบ่ออกสองตัวเลยนี่ปางมัน
สิบ อ๋อครับน่าประมาณสิบเนาะได้ประมาณสิบนะครับ
ได้คามันบ่เป็นตาได้เขาก็
ครับ
ตาดีได้อยู่ละบ้าน
อืม
มันบ่ดีบ่เป็น
ครับ
ขาวไรก็บ่แข็งเด้
อืม ใช่ครับนี่ครับแล้วอีกหนึ่งท่อนนะครับก็จะ ซอยอีกนะครับตัดอีกนะครับนี่เดี๋ยวไปดู ท่อนใหญ่นะครับโอ้
เป็นต้นเลย
สั่งมาเรื่อยๆได้นะครับพ่อกองบอกนะครับผมดูครับเป็นต้นเลย <laughs> เออ นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผมต้นไม้สักนกก็มี เสียนพะเนียดนะครับต้อง แอบไปต่อนกอยู่เรื่อย นะครับที่มีตัวสวยๆไหม ต้องขออภัยนะผมกล้องผม ไม่ได้เอากล้องใหญ่มา ครับโทรศัพท์อีกแล้วนะครับวันนี้ สวยอยู่ครับผมนก อีสานนกอีสานนะครับจะโทนแบบนี้แหละครับ ไงบ้าง
ยังไม่ได้ทำตอนนี้ก็ไม่เล่า ว่างยังบ่ได้นี่คือเวียด
นะครับ
เห็นรถกับรถก็ยังคิดคิดยากอยู่
อืม น่าจะเป็นนกใหม่นะครับ
อืมเฮ็ดได้อยู่ตอนสิบ่ค่อยดีปานใด
เดี๋ยวจะไปดู ตัวเก่งนะของพ่อกองจะมีไหมนะครับนกต่อตัวเก่ง นก
นำขึ้นดีตัว
ของพ่อกองนะครับ
โบนัสครับ
อ่าตัวนี้ชื่ออะไรพ่อกองนกตัวนี้
โบนัส ชื่อโบนัส
ชื่อโบนัสนะครับตัวนี้
คู่กับเจ้าเฉลียว
อ๋อเป็นนกมาจากทางภาคกลางใช่ไหมครับนกตัวนี้
ภาคไอ ภาคตะวันออก
อ๋อภาคตะวันออกอ่าเป็นนกป่าเนาะ
นกป่าร้อย
ครับ เป็นยังไงได้มาแล้วเฉลยเยอะเลยยังครับตัวนี้
เพิ่งเอามานะออกประมาณสามครั้งได้สองตัว
อ๋อครับผมออกเป็นเป็นป่าสระแก้วไม่ใช่ไหมเหมือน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 กับเจ้าเฉลียวใช่ไหม
สระแก้ว เออ
อืมเนี่ยครับ ที่เซียนอาร์ตนะครับที่เป็นเพื่อนนะครับที่ เห็นว่าพ่อกองนะครับไปแบ่งแบ่งมาตัวนี้นั่นเองชื่อว่าเจ้า
ใช่ใช่เฉลียว
ไม่ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าโบนัส
เออโบนัส
นะครับอ่านี่แหละครับผม เซียนพะเนียดมันก็ต้องมีนกจำจำไว้สักตัว
อืม
นะครับผม มาดูนะครับลายนะครับเจ้าโบนัส ครับดูแบบใกล้ๆนิดนึงครับต้องขออภัยนะผมกล้อง ไม่ค่อยโฟกัส
โบนัสอย่าดิ้นลูก
นะครับ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
อืม
อย่าดิ้นยืน
ต้องทายหมองเก่ามันผีมันเฮ็ดให้ฟังพร้อมแหม
นี่ ครับดูลายนะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
คู่ออกเอาออกแล้วเนาะ
นะครับ
จด
อืม
พี่ว่าหอยหมองเก่ามันน่ะเปิดเสียง YouTube ขึ้น
อ่าไหนพ่อกองเอานกมาเทียบฟังที่เสียงไหนเอานกตัวไหนมาเทียบฟัง
หอยหมองเก่ามัน
ฟังเสียงหน่อยนะครับนก
ปะ
ตัวนี้นะครับมาจากสระแก้วป่าสระแก้วเหมือนกันนะครับ
ปะ เอาหอยหมองเก่าเลยให้ผู้ยืนอยู่โต๊ะบาดนี่มันจังนำดีเจ้า
กับนกเซียนอาร์ตเจ้าเฉลียว อ่าครูหรือเปล่า
ยืนดีๆลูก
อืม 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 อืมไม่ว่าแล้วครับนี่ ดูทรงแล้ว ไม่
บ่ค่อยคู่
อ่าไม่ไม่ ไม่เป็นไรครับเพราะเพราะกองบางทีนกบางตัวมันก็ไม่คูอยู่บ้านนะครับบางทีมันไปเล่นป่าก็มี นะครับก็แล้วแต่ตัว
ปฏิมาตัวซุ่มถือมาพุ่นเด้อ
นะ
ที่ถือมาเท่าไหร่
อ่าเซียนเต้ยบอกว่าชอบตัวที่ถือมาเหมือนกันนึกว่ามามาดูตัวเก่งเลยว่าชอบตัวที่ถือมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
หอยมังเก้า
มีอีกหนึ่งเซียนครับผมนี่เพิ่งมาครับผมหายหน้าหายตาเซียนเต้ย นะครับ ถ้าท่านเห็นก็ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผมอ่าเพิ่งมาจากกรุงเทพนะครับนี่เซียนเต้ยนะครับมาใหม่ กำลังจะมาเล่นนกเนาะเอาตัวเมียเนาะผมมีตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งเอานกตัวเมียให้
เนี่ยตัวเมียกันตัว
อ่า นี่ครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านครับผม โอ้
ท่านผอ
นะครับ ท่าน พ่อเกียงนะพ่อเกียงเพิ่งมาจากมุกดาหารนะครับ โอ้เที่ยวนึกว่าไปนา
นึก
<laughs> ขอนแก่นมุกดาหาร
นึกว่าจะไปดูไอ้
มาไหมลุง
นึกว่าเที่ยวไปนานะครับผม
ยาวอยู่มั้ย
นึกว่าจะไปดูไอ้
สุดยอด อ่า
ลุงพลกับไปจินตลา
มันไปเปิดคอนเสิร์ตเนาะ
เออ นี่นะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมเอาละครับผมก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ผมก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ
ว่าไปเป็นโคตรหมอลำอยู่ดอก
ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมอ่า
เอาว่าที่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับอ่าพ่อเกียงสวัสดีครับผม อ่าเสียเต้ยครับผม วันนี้เห็นว่าถูกหวยด้วย
เก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ดไม่ถูกแต่อาจารย์ ป้ายทะเบียน
ครับผมสวัสดีครับ